Walking the moonlight ずっと君と歩いていこう。
ช่วยข้าด้วย ลงมาช่วยฉัน เจ้าจะไปไหน รอก่อนนะ ฮิว ฉันจะต้องหาคนที่สามารถคลายผนึกเธอให้ได้ อีกนานแค่ไหน ใกล้แล้ว หลังประตูจะเป็นที่ที่เจ้าต้องไป ตรงนั้นมัน โอ๊ะ หนีเร็ว เอ๋อะไรเหรอ เฮ้
เร็วเข้าไอ้พวกโง่
หนีตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นกับพวกวิญญาณเหล่านี้กัน น่าจะมีวิญญาณที่ทรงพลังเข้ามาที่นี่ เมื่อผู้คนได้ตายไป วิญญาณของพวกเขาเหล่านั้นก็จะออกจากร่าง วิญญาณบางดวงที่มีพลังและความแข็งแกร่งได้ไปดูดซับหยินแห่งยมโลก และพวกมันก็ได้กินพวกวิญญาณเหล่านี้ มันก็ไม่แปลกที่พวกมันจะแตกตื่น น่าสนใจ ข้ามาได้เห็นวิญญาณที่แข็งแกร่งมานานแล้ว มาแล้วสินะ ไม่จริงนะ ไม่มีทาง เคียหยุน นี่เขามาที่นี่ได้ยังไง ที่นี่คือนรกนะ ว้าเอ๋ คือ หยุน ในที่สุดก็ได้เจอสักที หยุน ไอ้เจ้าโง่ ไอ้เจ้าสิทธิ์โง่ ไอ้เจ้าสิทธิ์เทิมที่นี่มันอยู่บนโลกนะ ที่นี่มันนรกเลยนะ สำหรับเธอแม้ว่าจะเป็นนรก ฉันก็ไม่สน นายมันโง่ ขอเสียมารยาท เรือข้ามฟากแม่น้ำวิญญาณสามารถบรรทุกวิญญาณได้เพียงสองดวงในแต่ละรอบ นี่คือกฎที่ท่านหาเป็นผู้กำหนด วิญญาณที่ฝ่าฝืนกฎจะต้องโดนโทษสถานหนัก เอ้า แล้วนายจะมายืนอยู่ทำไมกันล่ะ ไม่ลงไปแล้ว อ๋อ เจ้าพูดอะไรของเจ้า ก็นายบอกเองไม่ใช่เหรอว่าสามารถบรรทุกได้แค่สองคนนะ งั้นนายก็ลงไปสิ บังอาจเจ้าต้องชดใช้ในความโอหังอวดดีของเจ้า หยุนไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมันก็จบแล้วล่ะ เออจบ จบเร็ววะ อ๋อไม่อย่าต้องคอยอย่าต้องคอย เห็นไหมเล่าฉันบอกให้ลงดีๆไม่ชอบชอบเจ็บตัว ไอ้หอดีมันไม่ให้เกียรติกูเลยกูเป็นคนพายข้ามแม่น้ำวิญญาณเจียวนะ นายนี่มันงี่เง่าจริงๆเลยนายยอมตายเพื่อมาหาฉันเนี่ยนะ ตายเหรอฉันยังไม่ตายสักหน่อย เออดิ นายยังไม่ตายเหรอใช่แล้วเหรอ ยังไม่ตายแล้วนายมาที่นี่ได้ยังไง เมื่อก่อนฉันเคยได้รับของวิเศษที่ใช้เปิดประตูไปยังยมโลกได้ฉันเลยลงมาที่นี่ได้แบบยังมีชีวิตนะจะเป็นการดีกว่าที่จะไม่ให้เคลียร์หรือว่าเราเข้าออกยมโลกได้อย่างอิสระ ของวิเศษงั้นเหรอเราต้องทำตัวให้ไม่เด่นในยมโลกไม่งั้นถ้าเจ้าฮาร์ปรู้ว่าเรามาที่นี่แล้วก็ จะจานเคลียร์ ร่างกายยังอุ่นอยู่หัวใจก็ยังเต้นอยู่ นายยังไม่ตายจริงๆค่อยยังชั่ว เออ ยังมีเสียงหัวใจเต้นจานเคลียร์ก็ยังมีชีวิตอยู่ นั่นนั่นนี่นายกำลังทำอะไรอยู่ <laughs> มัสเมลโล่ฉันเป็นสัมผัสที่คุ้นเคย ไอ้สิทธิ์ลามกไปลงนรกซะ อ๋อฉันเป็นฝ่ามือที่คุ้นเคย สรุปก็คือค้นพบวิธีมาที่ยมโลกได้เพราะหนังสือโบราณที่ชาวเทมาทิ้งเอาไว้ หนังสือเล่มนั้นบันทึกเอาไว้ว่ามีโบราณสถานใต้ดินอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปแล้วก็มีแท่นบูชาอยู่ส่วนลึกของโบราณสถานใต้ดินนั้นตามบันทึกมันสามารถนำไปยังยมโลกได้ฉันก็ไม่ได้คิดว่าโบราณสถานนี้จะเป็นเขาวงกตใต้ดินของอาณาจักรคาเนส ไอ้สิทธิ์ทึมเพียงเพราะพลังของสัญลักษณ์ศิษย์อาจารย์หายไปก็เลยคิดว่าฉันตายนายก็เลยลงมาหาฉันในยมโลกเนี่ยนะรู้หรือเปล่าว่าที่นี่อันตรายแค่ไหนนี่คือโลกหลังความตายเลยนะนายคิดว่ามันเป็นสนามเด็กเล่นหรือไงก็ฉันเป็นห่วงเธอมากกว่านี่นะ ช่างมันเถอะฉันก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่านายแล้วฉันก็ไม่ได้หวังให้ใครตายตอนนี้สายเลือดคนสุดท้ายของตระกูลพ่อเด็ดได้หายไปแล้ว เพื่อปลดผนึกของฮิวถึงกับออกมาเพียงลำพังโดยไม่บอกใครและตอนนี้ก็ยังลงมายมโลกเพื่อค้นหาตระกูลพ่อเด็ดที่ตายไปแล้วอีกคุณนี่เป็นอาจารย์ที่งี่เง่าจริงๆเจ้าสิทธิ์ทึมเงียบไปเลย พวกเรานี่ยังเกิดเกิดมาคู่กันเลยนะ อาจารย์งี่เง่ากับเจ้าศิษย์ทึ่มในโลกนี้คงไม่มีคู่ศิษย์อาจารย์ที่ลงตัวขนาดนี้อีกแล้วล่ะ อืมอันที่จริงมันก็ไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกที่ฮิวต้องถูกผนึกนะ คุณหายไปโดยไม่บอกอะไรเลย ไอซ่าลูน่าและฉันทุกคนเป็นห่วงคุณนะ ฉันคิดว่าฮิวคงไม่อยากเห็นคุณพยายามจะช่วยปลดผนึก แต่กลับต้องมาได้รับบาดเจ็บ ฉันขอโทษ พวกเราใกล้ถึงแล้วล่ะ ใกล้ถึงเหรอ ประตูนี่ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ตามหนังสือโบราณนั้นมันบอกว่ามีประตูสองบานในแม่น้ำวิญญาณ บานหนึ่งจะเป็นประตูการกลับชาติมาเกิดใหม่ แต่ในขณะอีกบานหนึ่งจะไปสู่โลกที่วิญญาณของคนตายอาศัยอยู่ สถานที่นั้นมีชื่อว่า เมืองจูหลิง จะมีคนของตระกูลพ่อเด็ดในเมืองวิญญาณนี่จริงๆเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ยังไงก็ต้องลองดูก่อน ฉันว่าขึ้นฝั่งแล้วไปหามันน่าจะง่ายกว่านะ ตามพวกร่างวิญญาณพวกนั้นไปก่อน แต่ถ้ายามเฝ้าประตูเมืองไม่ให้เข้า เราค่อยหาทางเข้าทางอื่น ฉันจะตามคุณไปทุกที่ ถ้ามีอะไรบอกกันก่อนนะ จะได้หาวิธีรับมือได้ ดูนี่สิตาแก่คนนี้ตายได้อย่างน่าอนาถนิดหน่อยแฮะ หัวเหลือแค่ครึ่งเดียวเองอะไอ้เจ้านี่จะพูดขึ้นมาทำไมฮะ เดินเดินไปไม่ต้องพูดมากจะได้ไหม ฮิฮิฮิกลัวงั้นเหรอ หือ มีการเคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้า ดูเหมือนจะมากันหลายคนอยู่นะ งี้ <laughs> มาเลยพวก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเป็นเทพอัครสาวกอยู่ดีๆเดินมาสร้างฮาเร็มที่โลกมนุษย์ซะงั้น อี พี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แล้วนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ถ้ามีพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I was crazy, thinking that one day they'd see my name. Love being a loner, always moving closer. Knew exactly what I wanted to have. Fear of growing older, chip all on my shoulder. Told myself I'm never looking back, and now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, cause I'm coming for you. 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 I'm sick of feeling like I'm no one lately. I'm sick of always living in the past. I'm sick of feeling like I just keep chasing, but that'll never be that fast. Just leave me alone, I'll do it on my own. And I will let them know when the lights shine bright. Look pale as a ghost to all those opposed. I'm coming here to show how to live life right. And now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you.